เพื่อนๆมีคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดที่เขามักจะเห็นภาพหลอนอยู่บ่อยๆไหมครับ วันนี้ผมมีเรื่องสยองเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ เนื้อหาในคลิปนี้ผมได้นำมาจากช่อง Thriller Teller ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยนักเขียนชื่อ Montez Mahal เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าในมุมมองของคนเป็นแม่ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดสมองมา เธออาศัยอยู่กับสามีและลูกสาวหนึ่งคนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มผมอยากจะเตือนก่อนว่าในคลิปนี้จะมีเนื้อหาที่น่ากลัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ เรื่องราวที่ฉันจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่รู้กันแค่ในครอบครัวของฉันเท่านั้น ทุกอย่างในเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทุกรายละเอียด เผื่อคุณจะได้ลองไปคิดดูว่า จริงๆแล้ว ในคืนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เย็นวันหนึ่ง ฉันกลับมาที่บ้านเฉกเช่นปกติทุกวัน ทันทีที่หัวถึงหมอน ฉันก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ด้วยความเหนื่อยล้าจากที่เมื่อเช้านี้ ฉันต้องตื่นไปขึ้นเครื่องบินตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อเดินทางไปจัดการเรื่องงานของฉันในต่างรัฐ ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันหลับไปแล้ว แต่ก็ยังหลับไม่สนิทเท่าไหร่ แล้วมันก็มีจังหวะหนึ่งที่ฉันได้ยินเสียงลูกสาววัยแปดขวบของฉัน เธอชื่อรูบี้ วิ่งลงมาจากชั้นสองของบ้าน จนเสียงเท้าคู่นั้นมาหยุดอยู่ที่ข้างเตียงของฉันและสามี ฉันยังไม่ได้ลืมตา เพื่อที่จะรอดูว่าเธอจะพูดอะไรต่อ แต่รอยังไงเธอก็ไม่เอ่ยปากพูดอะไรออกมาสักคำ เอาไว้วันหลังนะรูบี้ วันนี้แม่เหนื่อยมากเลย เอาจริงๆ เธอก็มักจะตื่นเวลานี้ทุกครั้งที่ฉันทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ฉันกับสามีก็ชินกับอะไรแบบนี้แล้วแหละ ฉันรู้สึกได้ว่าลูกสาวของฉันยืนชิดกับเตียงตรงฝั่งที่ฉันนอนเลย สักพักฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูของฉัน หนูรู้สึกไม่ดีเลยค่ะแม่ เหตุผลที่เธอกระซิบคงเป็นเพราะว่าเธอไม่อยากทำให้พ่อของเธอตื่นละมั้ง พรุ่งนี้พ่อเขาก็ต้องเข้าเวรเพื่อไปดูคนไข้ตั้งแต่เช้า ถ้าต้องตื่นมาเวลานี้ พรุ่งนี้เขาคงเพลียมากแน่ๆ เอาละรูบี้ เป็นอะไรจ้าลูกรัก ฉันตอบกลับไปทั้งๆที่ตายังหลับอยู่ ปวดหัวเหรอ หรือปวดท้อง ร้อนหรือเปล่า หรืออากาศมันหนาวไปไหมจ๊ะ ฉันถาม แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับ ฉันจึงดันตัวเองลุกขึ้นจากที่นอน และนั่งตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง ในตอนนั้นมันก็ยังพอมีแสงสว่างจากดวงจันทร์เล็ดลอดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ที่พอจะทำให้ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆรอบห้องได้อยู่บ้าง ฉันค่อยๆเหลือบตาไปมองนาฬิกาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มันเป็นเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีแล้ว รูบี้จ๊ะ หนูต้องบอกแม่นะ หนูเป็นอะไร โอเครูบี้ มาเถอะ เดี๋ยวแม่พาเดินกลับไปที่เตียงนะ ฉันเอื้อมมือออกไปเพื่อจะจูงมือลูกสาวสุดที่รักของฉันเดินกลับไปยังห้องนอนของเธอ ในตอนนั้นฉันถึงได้มองหน้าลูกสาวของฉันภายใต้แสงจันทร์สลัวๆเอาจริงๆมันก็มองค่อนข้างยากแต่ฉันก็พอจะดูออกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นมันเหมือนจะไม่ใช่รูบี้ที่ฉันคุ้นเคย หน้าตาของเด็กคนนั้นมันแปลกผิดมนุษย์มนา มันดูเหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในชุดนอนสีแดงชุดนั้นมันเหมือนกับชุดของลูกสาวของฉันเลย แต่มันผิดปกติตรงที่ดวงตาของเด็กคนนี้กลวงโบ ริมฝีปากที่ยิ้มฉีกออกจนแทบจะถึงหู เธอสูงพอๆกับรูบี้ของฉันเลย แขนและขาของเด็กคนนั้นซูบผอมจนหนังแทบติดกับกระดูก วินาทีนั้นฉันตัวแข็งจนละสายตาจากดวงตากลวงโบคู่นั้นไม่ได้เลย หรือว่าเด็กคนนี้จะเป็นเพื่อนของรูบี้ที่มานอนค้างบ้านฉันในคืนนี้หรือเปล่านะ แต่ทำไมฉันจำไม่ได้เลยว่าวันนี้เพื่อนของรูบี้จะมา เอ๊ะ หรือว่าเป็นเด็กที่อยู่แถวนี้หลงเข้ามาในบ้านของฉันหรือเปล่า เราทั้งสองจ้องหน้ากันอยู่อย่างนั้น ฉันพยายามเอื้อมมือไปปลุกสามีของฉันที่นอนอยู่ข้างๆแต่เขานอนดิ้นไปจนเกือบจะตกเตียงอยู่แล้ว ฉันเอื้อมมือไม่ถึงเขาเลย ทอม ตื่นสิทอม ได้โปรดตื่นเถอะ มีคนอยู่ในบ้านของเรานะ ทอม ตื่น เด็กสาวหน้าตาน่ากลัวยืนอยู่อย่างนั้นแถมยังไม่ละสายตาจากฉันแม้แต่วินาทีเดียว ฉันทำใจสู้ลองยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆอีกนิดเพื่อที่จะดูให้ชัดว่าฉันนั้นตาฝาดไปเองหรือเปล่า ทันใดนั้นเองฉันก็เห็นได้ว่านั่นมันไม่ใช่เด็กเจ้าสิ่งนั้นมันเดินกระเพลกกระเพลกเข้ามาหาฉัน ด้วยขาทั้งสองข้างที่ดูแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะลุกยืน ดูเหมือนเจ้าสิ่งนั้นจะยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมและมันก็ทำเสียงครางอู้อี้อยู่ในลำคอตามมาด้วยเสียงเด็กร้องไห้ที่ฟังดูเหมือนเสียงร้องของลูกสาวฉันเลยตัวฉันสั่นด้วยความกลัว ฉันนึกปลอบใจตัวเองว่าภาพที่ฉันเห็นอยู่ตรงนั้นมันคงจะเป็นแค่ฝัน มันก็แค่ฝันร้ายจากอาการเหนื่อยล้าเท่านั้นแหละ แต่ฉันจะฝันอยู่ได้ยังไงก็ตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่นี่นา มีหนำซ้ำเมื่อกี้ฉันยังดูเวลาบนนาฬิกาได้อีก เพื่อความแน่ใจฉันจึงลองจับหน้าจับตาของตัวเองดูเพื่อเช็คดูว่าฉันนั้นได้ฝันอยู่หรือเปล่า แต่นี่ฉันกำลังลืมตาอยู่นี่ แสดงว่านี่มันไม่ใช่ความฝันแล้วล่ะ จู่ๆเจ้าสิ่งนั้นก็กระโจนเข้าหาฉันทันที จังหวะนั้นฉันร้องกรีดลั่นบ้านด้วยความกลัว ร่างกายของฉันมันดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงโดยอัตโนมัติก่อนที่สมองจะสั่งซะอีก ฉันตกใจจนหัวใจแทบวาย สักพักแสงในห้องนอนของฉันก็สว่างขึ้นสามีของฉันเดินไปเปิดสวิตช์ไฟในห้องเขาคงตื่นขึ้นมาเพราะเสียงกรีดของฉันแน่ๆ รูบี้ลูกสาวของฉันก็ลงมาดูฉันที่ห้อง พ่อกับแม่เป็นอะไรกันหนูได้ยินเสียงร้อง หนูกำลังจะนอนนะคะเผื่อพ่อกับแม่ไม่รู้ วินาทีนั้นฉันทำอะไรไม่ถูกดูจากสีหน้าของทอมเขาน่าจะพอเดาออกว่าฉันคงจะตกใจกับอะไรสักอย่าง แม่เขานอนฝันร้ายนะลูก ลูกก็น่าจะรู้นี่ว่าเวลานอนฝันร้ายมันเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรหรอกกลับไปนอนกันเถอะ เฮ้ยโตขนาดนี้แล้ว แม่เขายังร้องไห้เหมือนเด็กอยู่เลยล่ะ <laughs> จริงด้วยค่ะ ทอมพารูบี้เดินกลับไปยังห้องนอนของเธอ ฉันได้ยินเสียงรูบี้หัวเราะคิกคัก แสดงว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยดีละมั้ง แต่ฉันนี่สิ ฉันกลัวจนฉี่จะราดอยู่แล้ว นี่ฉันปลุกสามีและลูกของฉันในเวลาเกือบเช้าเนี่ยนะ ไม่นานทอมก็กลับมา ใจเย็นๆนะมิเชล คุณก็แค่เห็นภาพหลอน ทอม เมื่อกี้มีคนอยู่ในห้องนอนของเราจริงๆนะ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นรูบี้ แต่มันไม่ใช่เลย มันน่ากลัวมาก ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนอะ มิเชล ผมบอกแล้วไง มันก็แค่ฝันร้าย ทอม ฉันรู้ว่าคุณคงไม่เชื่อสิ่งที่ฉันพูดหรอกนะ แต่ฉันมั่นใจว่าเมื่อกี้มันมีสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆอยู่ในห้องนอนของเราจริงๆ ยืนอยู่ตรงนี้เลย ข้างๆเตียงของเรานี่เอง มันพยายามปลอมตัวเป็นรูบี้ด้วยนะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งกลับไปทำงาน อาการข้างเคียงของยามันยังรุนแรงอยู่ คนไข้ของผมหลายคนที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดสมองมา ก็มีอาการเห็นภาพหลอนแบบคุณนี่แหละ สมองของคุณกำลังพยายามฟื้นฟูตัวเองอยู่นะ จริงๆนะทอม ฉันไม่ได้ฝันจริงๆ ฉันอยากให้คุณเชื่อฉัน ขอร้องละ ที่รัก มันก็แค่ฝันร้ายที่เหมือนจริงมากๆ แต่ยังไงมันก็แค่ฝันเท่านั้นแหละนะ แต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้คุณไปยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดของคุณเลยนะ ผมไม่อยากให้คุณเครียดเกินไป งานคุณมันไม่หนีไปไหนหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพของคุณต่างหาก คุณเป็นแม่ของรูบี้นะ ลูกสาวของเราต้องมาก่อนสิ รูบี้เชื่อใจคุณมาก ผมไม่อยากให้ลูกกลัวคุณ รู้ไหมว่าตอนคุณอยู่ในโรงพยาบาล รูบี้เป็นห่วงคุณมากแค่ไหน ได้โปรด อย่าทำให้มันแย่ไปมากกว่านี้เลย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะพารูบี้ไปหาย่าของเธอ แล้วก็ให้เธออยู่ที่นั่นสักสองสามวัน คุณก็จะได้มีเวลาพักด้วย ตอนนี้เรานอนต่อกันเถอะ ใกล้จะเช้าละ ทอมพูดยาวมากจนฉันหาจังหวะพูดไม่ได้เลย พูดจบเขาก็เดินไปปิดสวิตช์ไฟทันที บางทีทอมอาจจะพูดถูกก็ได้นะ เขาเป็นคนที่มีเหตุผล ไม่มีอคติ มีแต่ความจริงใจและความซื่อสัตย์ บางทีสิ่งที่เขาอยากทำก็แค่แก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า นั่นแหละเขาละ เพราะอย่างนี้ฉันถึงรักเขา คืนถัดมาในตอนที่ฉันกำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียงของฉัน ทอมก็ได้เข้ามาในห้องเพื่อจะบอกอะไรบางอย่าง ที่รักคืนนี้ผมอาจจะเข้าบ้านดึกหน่อยนะ หลังจากที่ผมไปส่งรูบี้ที่บ้านย่าแล้ว ผมต้องไปร่วมงานเลี้ยงเจ้าหน้าที่หน่อย จำได้ไหมที่ผมบอกคุณเมื่อสัปดาห์ก่อนน่ะ อืม ขอโทษนะทอม ฉันจำไม่ได้เลยอะ ไม่เป็นไรที่รัก ไม่ต้องฝืนตัวเองรอผมนะ ถ้าง่วงก็นอนได้เลย ถ้าผมกลับมาแล้ว ผมจะเข้าบ้านอย่างเงียบๆ ไม่ทำให้คุณตื่นแน่นอน พักผ่อนให้เต็มที่ โอเคไหม แล้วนี่คุณกินยาหรือยัง ฉันจำไม่ได้อะ น่าจะกินแล้วนะ เอ๊ะ คิดไปคิดมาแล้ว น่าจะยังไม่กินนะ พูดจบ ทอมก็เดินไปเอายามาให้ฉัน อ่ะ นี่กินยาซะนะ ห้ามลืมเด็ดขาดรู้ไหม การกินยาอย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณหายเร็วขึ้นนะ พอเขามั่นใจว่าฉันกินยาและเข้านอนแล้ว เขาจึงออกไปข้างนอก ฝันดีนะที่รัก พอทอมขับรถออกไปจากบ้าน ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง หวังว่าคืนนี้ฉันจะได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่นะ แม่คะ แม่คะ แม่ ตื่นได้ไหม มีอะไรเหรอรูบี้ แม่คะ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบาย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นรูบี้เหรอ แต่รูบี้ไม่ได้อยู่บ้านนี่ เธอออกไปกับพ่อของเธอแล้วไม่ใช่เหรอ เธอควรจะอยู่บ้านย่าสิ ตอนนั้นฉันรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ตาของฉันเบิกโพลง อย่าบอกนะว่าเจ้าสิ่งนั้นมันมารังควานฉันอีกแล้ว ฉันค่อยๆชำเลืองไปดูว่าใครกันแน่ที่ยืนอยู่ข้างเตียงของฉัน มันคือไอ้เด็กผีตัวนั้น มันไม่ใช่ลูกฉัน แกไม่ใช่รูบี้ รูบี้อยู่บ้านย่า แกเป็นใคร แม่คะ นี่หนูเอง รูบี้ หนูไม่ได้ไปหาย่าเพราะหนูไม่สบาย ไม่ แกโกหก สามีของฉันพารูบี้ไปหาย่าแล้ว แม่คะ นี่หนูเอง รูบี้ไงแม่ หยุดเสแสร้งปลอมตัวเป็นลูกสาวของฉันเดี๋ยวนี้ แกไม่ใช่รูบี้ แกไม่ใช่รูบี้ ฉันโกรธเจ้าผีตนนั้นมาก มันพยายามปลอมตัวเป็นลูกสาวของฉัน ฉันคว้านาฬิกาตั้งโต๊ะที่อยู่ข้างเตียงมาได้ ฉันจึงใช้นาฬิกานี้เหวี่ยงใส่หัวเจ้าผีตนนั้นนับครั้งไม่ถ้วน ความรู้สึกเหมือนฉันได้ปลดปล่อยความโกรธทั้งหมดออกมา ในตอนนั้นฉันรู้สึกดีมาก ฉันกระหน่ำตีอยู่อย่างนั้น จนรู้สึกได้ว่ามันมีของเหลวสีแดงสดกระชอกใส่ตัวฉันจนเลอะเทอะเต็มไปหมด เมื่อมั่นใจว่าฉันจัดการกับเจ้าสิ่งนั้นได้แล้ว ฉันจึงกลับไปนอนต่อ เฮ้ย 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 รูบี้เหรอ ไม่นะรูบี้ มิเชลคุณทำอะไรลงไป คุณฆ่ารูบี้เหรอ <laughs> คุณทำอะไรลงไปมิเชล